สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชนาภาเลิกผล
สวัสดีค่ะ
สาขาวิชาการตลาดเลขที่7ค่ะ
ดิฉันพรรษา ภักษาคร สาขาวิชาการตลาดเลขที่14ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุกัญญาเมรัตน์ค่ะ สาขาวิชาการตลาดเลขที่ 25 ค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปนะคะ โดนเส้นข้าวปุ้นซาวเด็กหอนะคะ โดยข้างในนะคะจะมีดังนี้เลย กระเทียมสับ กระหล่ำปีลวกค่ะ เม็ดกระถิน ถั่วฝักยาวหั่นค่ะ เส้นขนมจีนค่ะ แล้วอย่างสุดท้ายนะคะจะเป็นน้ำปลาร้าที่เราเคี่ยวเองค่ะ โดยลูกค้านะคะสามารถฉีกกินได้เลยนะคะ แบบสำเร็จรูปเลย ตัวนี้จะมาเป็นบรรจุซองแบบนี้เลยนะคะ วิธีการรับประทานนะคะ สามารถเทรวมกันได้เลย หรือจะอุ่นไมโครเวฟเพิ่มความร้อนก็ได้นะคะ ทางเรานะคะ แนะนำให้เก็บในตู้เย็น ใส่ถุงซิปล็อกไว้หรือว่าปิดฝาให้มิดชิดนะคะ ไม่แนะนำให้อยู่ด้านนอกนะคะ สามารถเก็บได้ประมาณ 7-14 วันเลยค่ะ ทางเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ